ว่าเราต้องปฏิบัติอะไรยังไง รู้สึกว่าโล่งไหมหรือว่ามีพลังข้างในเปิดแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นวิทยาทานหน่อย
ดีดีค่ะรู้สึกโล่งเบาเบา
อืม
เบาตัวขึ้นเยอะเหมือนอะไรที่มันเหมือนติดอยู่ข้างในมันเหมือนได้เปิด
อืมภาษาเทพชัดเลยนะวันนี้ ถูกไหมเพราะว่าตอนแรกก็ไม่ค่อยเปิดพูดอยู่อยู่แบบงำงำงำใช่ไหม แล้วก็พออาจารย์แม่ครอบหน้าพระแม่กาลีให้แล้วก็ เสริมไปที่ปากแล้วก็ขอให้เปิดปากท่องมนต์ให้แล้วเปิดออกมาพลัง ดังเลยนะ <laughs> รู้ตัวปะ รู้ตัวไหมว่าพูดออกมาดังลั่นเลยนะใช่ไหม พลังเยอะนะเยอะไหมอัดอั้นมานานเนาะใช่ไหม ตรงนี้ลูกรู้ใช่ไหมว่าพอเราไม่ได้มามันมีภาวะที่แบบแน่นข้างในใช่ไหมไม่ได้มาเปิดอ่ะใช่ปะ มีอาการยังไงบ้างเป็นวิทยาทานให้กับผู้ที่ติดตามเลย
มัน มันเหมือนบางครั้งมันเหมือนจะหายใจไม่ค่อยออก
ไม่อิ่ม
ใช่หายใจไม่อิ่มแน่
แล้วก็แน่น แล้วพอเปิดแล้วโล่งเบาเลยใช่ปะ
ใช่
มันเหมือนอาการหนักตัวหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ คลายเลย
ใช่
คลายไปได้เลยเนาะชัดเจนเนาะจากการติดตามมา เกือบสิบปีแล้วนะ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ห้าแปด สิบปีแล้วโอ้โห
แต่ไม่ได้มาสักทีมีโอกาส
เนาะแต่ก็มั่นคงนะลูกมั่นคงเนาะทำไมถึงมั่นคงกับอาจารย์แม่
เพิ่งถึงวาระ อ่า
เพราะอะไร
อ่า <coughs> ข้างในเขาสั่งเหมือนไปไปที่อื่นนะแต่
เหรอ แต่ไม่ใช่
ที่ที่อื่นเขาใช่ไปแล้วก็ไม่เอาไม่เอา
ข้างในบอกไม่ใช่
อืมไปแล้วก็เหมือนไปแล้วก็อยู่ดีก็ไม่ไปกับเขาอีกไงไม่ไปเลย
เหรอ อืมแต่ก็คือ
เลยเขาบอกว่าเนี่ยต้องมาที่นี่เขาบอกตั้งแต่ตั้งแต่แรกจนถึง ปัจจุบันเนี่ยคือเขาบอกบอกคำเดียวเลยว่าต้องมาที่นี่หนูถึงจะปลดล็อกทุกอย่าง
เหรอ
ต้องมาที่ตรงนี้ถึงจะปลดล็อกต้องมาใช่ใช่เพราะความรู้สึกหนูมันบอก
ต้องบอกท่านบอกงี้ใช่ไหมโอ้ แต่ไปที่อื่นก็ไม่โล่งก็เปิดไม่ได้เหมือนกับว่าเปิดแบบภาษาเทพก็ไม่เต็มหรือว่าองค์ในก็ไม่เต็มแต่วันนี้แบบแรงเนาะ
ไม่ ใช่
พระแม่ในตัวลูกด้วยแบบ ดุด้วยนะแล้วก็พลังเยอะบารมีเยอะนะ เข้าใจปะตรงเนี้ยอาจารย์น่าจะบอกอย่างหนึ่งนะบางทีองค์ในเราอะที่ท่านต้องเลือกเพราะอะไรปะบางทีเราไปบางที่อะบารมีอะอาจจะน้อยกว่าเราก็ได้ อาจจะน้อยกว่าองค์ในของเราก็ได้ ไม่สามารถที่จะเป็นครูบาอาจารย์เราได้ไงลูกเข้าใจปะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่แบบว่าทำให้เรา เข้าใจมากขึ้นไงว่า คน อ่ากายสังขารหรือว่าญาณบารมีของครูบาอาจารย์ที่จะไปเป็นครูบาอาจารย์เราอะ ต้องมีบารมีมากกว่าเรา แต่ถ้าเกิดสมมติเราไปแล้วเราไม่รู้หรอกว่าเขามีบารมีไม่มีบารมีเท่าเท่าไหร่อย่างไรเราไม่รู้ไงแต่ข้างในเรารู้อะแต่เพียงแค่ว่า ถ้าเราไปบางที่อะ เขามีบารมีจริง เขาอาจจะลงโซเชียล ลงกระแสแบบให้คนแห่กันไปอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นการแสดงมากกว่าลูกเข้าใจปะบางทีบางครั้งอาจจะแบบ อ่าองค์ข้างในอ่ะไม่ได้ไม่ได้เยอะอาจจะไม่ได้มีหน้าที่นี้แต่เขา มีภาวะที่เรียกว่าความอยากเป็น อยากได้อยากมีอยากเป็นก็สามารถที่จะทำให้ตนเองเด่นดังได้ ในยุคนี้นะเข้าใจไหมลูกสามารถที่จะให้คนไปไปหาไปศรัทธาแล้วก็ ทำให้เรามี ความเชื่อแต่พอคนที่ไปมันก็แล้วแต่ ความเข้าใจและเข้าถึงหรือว่าพลังบารมีถึงกันอย่างไรแต่ถ้าเกิดไปแล้วภาวะที่แบบว่าลูกติดตามอาจารย์แม่มานานจะเข้าใจเนาะว่าอาจารย์แม่ไม่ได้พาให้แบบ ให้มูแบบว่าลุ่มหลงอะแต่ให้เข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วก็ความศรัทธาที่เรามีความ เป็นคนมีองค์ที่ชัดเจนเพื่ออะไร เราทำแล้วเราดีอย่างไรมันจะเป็นความยั่งยืนที่เสถียรแต่ถ้าเกิดเราไปแบบ ไปมูแล้วแบบไปขอพรแล้วเราไม่รู้จักการปฏิบัติแล้วไม่รู้ข้อที่ว่าเราติดอะไรเราต้องปฏิบัติอย่างไรมันก็ติดอยู่อย่างนั้นน่ะ มันก็ยังคาอยู่ไงลูกเข้าใจปะแต่ตอนเนี้ย ลูกมาแล้วพลังพระมารดาช่วยคลายช่วยปัดเป่าแล้วก็ช่วยบอกบอกทางว่าลูกต้องทำนี้นะมันเหมือนว่าบางคนเหมือนติดอยู่ในถ้ำอ่ะมันอยู่ในความมืดอ่ะแต่เหมือนแบบอ่ะจุด ไฟเรียกว่า จุดไฟให้
จุดไฟ แสงสว่าง
แสงสว่างให้อ่ะ ลูกเอาต่อเทียนไปนะ ลูกก็ประคองเทียนออกจากถ้ำให้ได้
ที่อื่นนะคะหนูหนูไม่ได้เคยลบหลู่ครูบาอาจารย์คนอื่นหรืออะไรนะคะแต่เขาจะมีแค่แบบแนะนำหนูว่า
อ่า
อ่ะอดทนนะ
อืม
อดทนอีกสองสามปี
อืม
แต่เขาไม่ได้แนะนำว่าให้เราทำแบบไหนแต่บอกให้เราอดทนเนาะ
อืม เออ
อันนี้คือบททดสอบ
ใช่ใช่เป็นบทเรียน
อันนี้คือบททดสอบ
แล้วก็เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ว่าจริงๆแล้วครูบาอาจารย์ทุกที่ปรารถนาดีกับเราไงแต่ว่าด้วยบารมีแล้วก็ด้วย
เราก็จะเจอแบบแบบนี้ แต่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 ถ้าเขาเขาแค่บอกว่า
หน้าที่ไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวอีกสองปีสามปี
อ่า อืม
ประมาณนี้คือแต่ไม่ได้บอกอ่าระบุบอกว่าหนูต้องทำปฏิบัติแบบนี้นะปฏิบัติแบบนี้นะ
อืม หน้าที่ไม่เหมือนกัน เขาไม่สามารถบอกได้หรือว่าบอกลึกหรือว่าอะไรบางทีบางครั้งไม่สามารถไป ไป ยุ่งกับกรรมใครได้บางคนก็ไม่สามารถบอกได้นะลูกนะเหมือนลูกในอนาคตเนี่ยองค์ไหนต้องต้องการให้ลูกช่วยคน แล้วก็ต้องปฏิบัติ ในการช่วยสร้างแผ่บารมีบารมีท่านที่อยู่ในตัวเราอะต้องการช่วยเหลือมวลมนุษย์และใช้กายลูกอะ ในการช่วยเหลือลูกต้องเสียสละตรงนี้คำว่าเสียสละแล้วก็การช่วยเนี่ยเราต้องไม่คาดหวังว่า ต้องมีค่าครูเท่าไหร่แล้วก็มีความโลภอะไรเงี้ย
อันอันนี้คือหนูรู้รู้
แต่เดี๋ยวท่านจะให้เราเอง
หนูรู้รู้แบบหนูรู้อยู่ในใจเหมือนเขาบอกว่าใช่แต่ต้องเป็นหนูว่า
ว่าต้องทำ ใช่ไหม แรงอ่ะองค์ในแรง
มันยังไม่ถึงวาระ <laughs> เรายังไม่ถึงวาระแล้วจะให้หนูทำยังไงหนู
องค์ในดูอ่ะ องค์ในของลูกก็เหมือนช่วยล้าง ล้างพวกคุณไสยมนต์ดำ ยิ่งการที่เราล้างคุณไสยมนต์ดำมาทานเยอะ เพราะว่าพอเราทำพิธีให้เสร็จเนี่ยเราต้องมีเวลาปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติพวกพลังตรงนั้นเนี่ยมันจะมาเข้าเราแล้วมันมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบ มีอาการเจ็บป่วยหรือว่าอะไรได้ ตรงเนี้ยถ้าเกิดทำหน้าที่นะมันต้องมีเวลาลูกเข้าใจปะมันเหมือนเราต้องเปิดใจทุกๆด้านแต่อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งวันหรือว่าเดือนละ อ่าเดือนเดือนหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือผู้คนนะเราขอท่านได้ว่าอาจจะเดือนละวัน หรือว่าเดือนละสองวันหรือว่าอาทิตย์ละหนึ่งวันอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้าเรายังไม่ได้เต็มตัวนะ แต่เราต้องทำ ทำพิธีก่อน เหมือนรับบารมีท่านให้เต็มตัวก่อนไม่ใช่แบบพอวันเนี้ยลูกมาเปิดองค์ละ เปิดองค์เปิดอะไรเต็มที่แล้วถามว่าท่านก็จะมาเต็มไหมมันท่านก็จะมาเรื่อยๆแล้ว และเมื่อมาเรื่อยๆแล้วลูกก็ต้องตั้งจิตอธิษฐาน ที่จะต้องทำพิธีให้ท่านเต็มตัวถูกปะ และหลังจากนั้นเราก็จะเสริมส่ง ในการสร้างบารมีในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพราะว่าอาจารย์แม่แล้วก็หลายๆคนที่เป็นกายสังขารของพระแม่ ก็อยู่ทั่วสารทิศละแต่หน้าที่ของแต่ละคนนะมันจะเข้าถึง ทุกหย่อมย่าไม่ได้ถึงได้มีร่างของพระองค์ท่านเยอะขึ้นเข้าใจไหมลูกลูกก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องทำหน้าที่เหมือนใช่ไหมอันนี้ก็สร้างตำหนักอยู่เหมือนกัน ก็ช่วยคนเหมือนกัน ก็เปิดตำหนักอยู่แต่ละที่ใช่ไหมก็เป็นกายสังขารแต่ละแต่ละคนที่มีบารมีเหมือนกัน แต่ก็ คือต้องอาศัยครูบาอาจารย์บารมีครูบาอาจารย์ช่วยถามว่าไม่มีครูบาอาจารย์ได้ไหมตรงเนี้ย มันก็ยากนะ ที่ว่าพลังอะพลังตรงเนี้ยที่เราได้รับไปมันเหมือนกับการที่เราเปิดองค์เหมือนกับการ คลอดยานอะ มาเปิดพลัง
ของหนูหนูเคยเคยรับขันมาสองครั้ง
อืม
อ่าครั้งแรกคือครูบาอาจารย์เสีย
อืม
ครั้งที่สอง <coughs> ที่สองไปรับ
อืม
รับที่แค่ปีเดียว
อ่า
ปีที่สองก็เหมือนคนรอบข้างที่นั่นแหละเหมือน ยุแล้วให้บอกเขา
ให้เราไปจำเริญ
ใช่ให้เราไปถอนให้เราไป
อ๋อ อ๋อ
แต่หนูว่าไม่ได้มีอะไรกับครูบาอาจารย์นะ
อืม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 
ไม่มีมีอะไรหนูก็อยู่นับถือท่าน
ตรงนี้แหละหลายๆคนเจอกันเยอะที่แบบเป็นภาวะที่แบบกระแสแบบคนรอบด้านว่าไปรับทำไมรับมาแล้วเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ย
หนู แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนอ่าเหมือนคนที่เขามายุเขาก็เป็นเหมือนลูกศิษย์แม่สมมติหนูมารับแม่เขาก็ลูกศิษย์แม่ก็บอกเธอเดี๋ยวฉันจะเป็นนู่นเป็นนี่เดี๋ยวให้ให้หนูไปถอนเพราะเขาเจ็บเขาปวด
อ่าอ่าอ่า อ๋อ อ๋อสมมติเป็นอย่างนี้เนาะ
มันมันหนูก็งงเขาบังคับหนูไปคือเขาบังคับหนู
ก็มี เขาก็เป็นลูกศิษย์เหมือนกันแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าเขาไม่ชอบใจเขาก็มายุเรา
ใช่ คือคือตอนลูก เขาเป็นลูกศิษย์แต่เขาเขาเขาไม่ตอนนั้นเขายังไม่ได้รับรับขัน
อืม อืมอืม
แต่เขาก็เป็นลูกศิษย์เขาเคยรับแล้วเขาก็ถอนออกแล้วเขาก็ไปอยู่
ไปถอนออก เออ
แล้วเขาก็มาบังคับหนูแล้วก็พากันมาบังคับให้หนูถอนบอก
เออมันเหมือนแบบรอบด้านรอบบีบคั้นเราแล้วก็มาชวนให้เราแบบว่า
ใช่ แล้ว
ทำไปก็ไม่ดีอะไรเงี้ยอืม
แล้วพอพอพอเอาบังคับพระหนูไปถอนไปถอนให้พระถอนให้
อืม
ถอนแล้วให้พระไปจำเริญอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็ไปพูดกับครูบาอาจารย์อีกแบบหนึ่งอ่ะให้หนูแบบ
ว่าเราอีกโอ
ใช่หนูก็เลยแบบ
้ นี่แหละ มันเหมือนบททดสอบนะแล้วก็มายาในในสังคมแวดแวดล้อมที่เราเจอตรงนี้อาจารย์แม่เป็นวิทยาทานนะว่าการที่เรารับพานครูหรือรับขันที่ใดมาแล้วเราเอาไปจำเริญตรงเนี้ย ครูบาอาจารย์ที่เรารับอะในพานครูนั้นนะมันไม่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์ที่ทำพิธีให้เลยนะ มันเกี่ยวกับครูองค์ในของเรายิ่งเรามีองค์มีญาณนั้นนะเราไปรับมาแล้วอะ แล้วเราไม่รับบูชามันไม่ได้ มันเป็นอะไรที่ทำให้เราติดขัด ทำให้เราแบบว่า
เขาเขาบอกมาเขาบอกหนูว่า เนี่ยไอ้ครูบาอาจารย์คนที่เขาทำให้เขาดวงไม่ดีเนาะนั่นมึงจะไปรับ เขาว่าหนูนะ
อ่า
มึงจะไปรับไอ้เอาของเขามาทำไมเพราะเขามาไม่ก็มึงเป็นคนรับของเขาอะไรประมาณนี้
เออมันไม่
บังคับมึงมาถอน
มันไม่เกี่ยวนะลูกจริงๆแล้วแม่จะบอกไว้ว่าการที่เราไปเป็นลูกศิษย์ที่ใดหรือว่าครูบาอาจารย์มีฐานะสภาวะอย่างไร รวยจนไม่สำคัญนะ บางทีบางคนน่ะเป็นร่างแต่ว่าไม่ได้ว่ามีฐานะที่ร่ำรวยแต่ว่าต้อง ต้องเป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าเวลาทำพิธีก็คือทำพิธีเราต้องแยกให้ออกว่า ร่างนี้กายนี้เป็นเป็นกายผ่านของพระแม่ที่มาทำพิธีให้เราแล้วเราต้องมีความเคารพในญาณบารมีพระแม่ แล้วเราจะไปมองว่า
แต่
คนนี้ดวงดวงไม่ดีเลยเลยไม่รวยเลยแล้วจะมาช่วยเราได้ยังไงอะไรเงี้ย
แต่แต่หนู แต่หนูไม่ได้ไม่ได้อันนี้นะแต่เออแต่หนูไม่ได้อันนี้นะแต่ว่า
ไม่ไม่พูดถึงหลายๆคนที่คิดอ่ะ อ่า
แต่แต่คือที่หนูถอนเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าถ้าหนูไม่ถอนคือพวกเขาอะเจ็บปวดกันหมดเลยพี่ว่าเป็นเพราะหนูอะไรเงี้ย
เอ่อมันก็เลยทำให้
มันก็เลยแบบ
เราก็เลยไขว้เขว นี่แหละมันก็เป็นเหตุ
รีบไปเลยรีบไปไปทำเลยไปถอนเลยเนี่ยเขาเจ็บเขาปวดหมด
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะเจอคนยุแย่
มันเป็นเป็นถ้าหนูไม่ถอนเขาก็ไม่หายเขาพูดอย่างนี้
เจอคนยุแย่แล้วก็ทำให้เรา
หนูก็เลยได้
ป่วนป่วนจิตแล้วเราก็ต้องไขว้เขวแล้วเราก็ต้องเอา
ใช่ อย่าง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 จะมาวันเนี้ยอย่างอย่างจะมาวันเนี้ย
เอาขันอะไรไปจำเริญอืม อืม
หนูก็ไม่บอกใครนะ
เออเดี๋ยวโดนอุปสรรคอีก
ว่าจะ ใช่เดี๋ยวเขาจะ ไปนู่นเนี่ยเดี๋ยวเขาคือรอบข้างหนูเยอะมากจะเป็นแบบนี้เขาหนูก็มาคนเดียว
<laughs> อ่า นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจแล้วก็ มั่นคงแล้วก็เด็ดเดี่ยวแล้วก็ตั้งใจแม้ว่าเราจะทำอะไรเราต้องมั่นมั่นใจแล้วเราต้องเอาจริงอ่ะ
แล้วก็ ก็ข้างใน
อืม
ข้างในเขาบอกว่าให้มาที่เนี่ยเดี๋ยวจะปลดล็อกทุกอย่าง
อ่า เนาะเพราะฉะนั้นแล้วลูกก็รู้แล้วเนาะว่าต้องทำอะไรยังไงและต้องปฏิบัติอย่างไรนะสาธุนะลูก